สวัสดีครับนะครับเนี่ยช่วงเช้านะครับเนี่ยผมจะมายกลันนะครับเนี่ยผมใส่ตรงโน้นนะครับเดินอ้อมไปนะครับเนี่ยแอบข้างๆเดินไปเลยนะครับ นะครับ เดินไปเลยแล้วก็มา ล้อมรอบนะครับแล้วก็นี่ครับหอยเชอรี่นะครับปูไม่มีนะครับเพราะว่าผม เปลี่ยนนะครับอันนี้กระสอบ จะใส่ปลาไหลนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ไปดูกันนะครับ น้ำก็แห้งนะครับแล้วก็ใส่ลงตามน้ำนะครับ ใส่ตรงนี้ก็เดือนกว่าแล้วนะครับเอาเริ่มแรกเลยนะครับ เนี่ยครับผมก็สอดฟางไว้นะครับเนี่ยน้ำก็แห้งนะครับ ไม่เข้านะครับเอาดูต่อไปนะครับ เนี่ยดงผักกระฉูดนะครับสอดไว้เนี่ยง่ายๆนะครับ ไม่เข้านะครับเอาดูต่อไปนะครับ ผมใส่ตรงนี้มันเดือนกว่าแล้วนะครับสงสัยปลาไหลหมดละมั้ง เอาดูต่อไปนะครับ ไม่เข้านะครับ นี่ครับ ดูต่อไปนะครับ สอดวางง่ายๆนะครับ ได้ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับ ผมก็สอดวางไว้นะครับนะครับ น้ำก็แห้งด้วยนะครับ ไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับ พอได้นะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหยื่อหอยเชอรี่อย่างเดียวนะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับ เบาลิ้วนะครับผมจะไม่เข้านะครับ เนี่ยไม่เข้านะครับเอาดูต่อไปนะครับ นี่ครับ เสียบไว้เลยนะครับ ปึ๊บโอ้ตัวนี้สุดยอดนะครับได้2ตัวนะครับ นี่โอเคเลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เอานะครับพอใส่ที่นี่มันเดือนกว่าแล้วนะครับ เอาดูต่อไปนะครับ ปึ๊บนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ดูต่อไปนะครับ ปึ๊บนี่ครับนะได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยเวลาน้ำแห้งนะครับผมก็เลยวางตัวนี้ลงตามน้ำนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับเอาใบไม้ปิดไว้นะครับ โอ้ตายนะครับ โอ้ตายเลยครับเดี๋ยวผมจะลองเทดูนะครับ นี่ครับยังอ่อนนะครับยังใหม่ๆอยู่นะครับ กินได้นะครับยังนิ่มๆอยู่นะครับ นะโอเคนะครับแค่นี้ก็ได้ทำกับข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหอยเชอรี่ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ที่เดิมนะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ดูต่อไปนะครับ นะครับวางตรงนี้นะครับ ไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ นะครับเนี่ยผมวางตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับ ไม่เข้านะครับรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยไม่เข้าเนี่ยเยอะนะครับ สงสัยปลาไหลจะหมดแล้วนะครับเอ้าเนี่ยผมจะวางตรงนี้นะครับ เบาลิ้วนะครับคงจะไม่เข้านะครับเบาครับ เนี่ยครับเบาครับไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ รู้สึกว่าไม่เข้าในเยอะนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าปลาไหลมันจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าใส่นานแล้วนะครับนี่ครับไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ เนี่ยครับลงตามน้ำนะครับน้ำแห้งก็ใส่ลงตามไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เข้านะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เปลี่ยนเหยื่อก็ใส่ที่เดิมนะครับ ดูต่อไปนะครับ นะครับวางตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับ ไม่เข้านะครับ เอาดูต่อไปนะครับ นี่หลังๆมาเนี่ย ไม่เข้าเลยเยอะนะครับ สงสัยปลาไหลหมดแล้วมั้งนะครับ <laughs> เอาโอเคดูต่อไปนะครับ เนี่ยครับไม่เข้านะครับ นะครับมาตรงนี้ครับผมก็ วางไว้นะครับสอดวางไว้นะครับ แล้วเอาใบไม้โปะปิดไว้นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ เข้านะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่วงนี้ผมเดินกลับแล้วนะครับกลับหารถนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่เข้าในเยอะนะครับ แต่ก็ยังดีนะได้บ้างนะครับ นะครับอันนี้หอยเชอรี่นะครับในกระสอบเนี่ยหอยเชอรี่นะเพราะว่าผมเห็นตัวใหญ่ก็เก็บนะครับ นี่ครับจะได้ดึงปลาไหลดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับได้ประมาณโลกว่านะครับ แค่นี้ก็เอานะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปอยู่ที่บ้านนะครับ นะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าผมใส่ก่อนหน้านั้น50 ปาโลนะรวมทั้งหมดนะ ขายหมดเกลี้ยงนะครับตอนนี้มันหลังๆมาเริ่มจะไม่เข้านะครับแต่ผมก็ใส่ที่เดิมตลอดนะครับ ผมก็ใส่ทิ้งไว้นะครับแต่ก็มาดูทุกวันนะครับ อันนี้เนี่ยผมแก้เชือดเรียบร้อยรอไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เพราะปลาไหลช่วงนี้ เริ่มหมดแล้วมั้งครับ นี่ครับ ดูแล้วก็ประมาณโลกว่านะครับ เนี่ยต้องล้างก่อนนะครับ จะได้ขังในบงบอปูนนะครับ อันนี้หอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับไอตัวนี้ ที่ตายนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไว้ได้ทำกับข้าวนะครับ นะครับ หอยเชอรี่นะครับเนี่ยตัวเก่ายังเหลืออยู่นะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวผมล้างก่อนนะเดี๋ยวเทน้ำออกก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับอีกตัวหนึ่งเฉานะครับโอเคประมาณนี้ดูแล้วก็ประมาณโลกว่านะครับ ก็โอเคนะครับที่สะสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เนี่ยอันตัวนี้ก็ไว้ทำกับข้าวนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ